Hi, my name is Jerry. I have a lot of problem to talk
Okay, let's talk about that.
about in my country right now is something it unfair at all.
What's the problem?
เยอะ
เอาพูดไทยได้
อ่ะได้มากเลยบอกได้เลยว่าชัดเอาภาษาไทยนะง่ายๆกันดีกว่า
ว่ามา
เรื่องคดีเอาเลยเนี่ยสดๆร้อนๆคืนก่อน ยังไม่สำนึกเลยอ่ะคือสำนึกไม่ทันอ่ะ111คดีอ่ะมันยังไล่ไม่ถูกอะว่าอะไรมั่งวะตั้งแต่คดีที่1จน111เนี่ย เช้ามาพาด158มายังไงอยากถามว่ามายังไง158คดีขวัดคุณเฮ้ยโอ้ยตำรวจอะไรอ่ะให้คดีอะไรเยอะแยะขนาดนี้ไล่หมดไหมไล่ทันไหมอ่ะเป็นคดีที่คือจะโทรเรียก World ไอ้กินเนสอะมาบันทึก World Record ไว้อะเขาก็ส่ายหน้าแบบเอ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอแต่เขาก็มีความสนใจนะถ้าเขาไปจริงๆอะเตรียมตัวตอบเขาให้ทันแล้วกันตั้งแต่คดีที่1ถึง158เนี่ยมันมีอะไรบ้างแจกแจงให้ด้วยแล้วดูได้ว่าชาวโลกเขาเนี่ยเขาจะขำหรือว่าเขาจะชื่นชมยินดีกับผลงานชิ้นโบแดงของตะกรวดไทยเอ้ยตำรวจไทยอะคือแบบมันใช้คำว่า impossible อะแต่มันก็เกิดขึ้นอะเกิดขึ้นในประเทศซึ่งเมื่อก่อนกูรักมากนะประเทศไทยอะแต่ว่ามาเจออย่างเงี้ยมันขาดความเคารพอะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แต่ตอนเนี้ยมีความรู้สึกว่าเหมือนศาสนามันกำลังจะโดนทำลายยังไงก็ไม่รู้อะโดยผ่านตัวบุคคลซึ่งไม่น่าเชื่อถืออะเมื่อก่อนมันเป็นชุดที่น่าภาคภูมิใจนะชุดสีกากีอะไรพวกอย่างเงี้ยกูชอบดูแลเท่แบบมันคงไว้ซึ่งความแบบน่าเชื่อถือน่าเชื่อมั่นดูแลปลอดภัยอะแต่วันเนี้ยกูหมดความเชื่อมั่นกับสีพวกนี้แล้วบอกตรงและอีกเรื่องหนึ่งกำแพงวัด ประตูสะพานเนี่ยกูขอบอกเลยว่ากว่าจะสร้างเป็นสะพานได้อะเขาต้องลงตอหม้อใช่ป่ะเขาเรียกตอหม้อใช่ไหมเมืองไทยเสาอะมันไม่ใช่ส้วมหลุมมึงเข้าใจไหมมันต้องใช้เวลามันต้องขอคนใครเป็นคนเซ็นกูไม่รู้อะแต่คือมันต้องขออนุญาตนะและการที่เขาสร้างอะประโยชน์อะมันเยอะมหาศาลกว่าการที่จะมาทำลายหรือถ้ามันทิ้งคือถ้าไม่ใช่วัดพระธรรมกายเป็นคนสร้างถามหน่อยมึงจะแบบมีเรื่องมีปัญหาไหมตอนนี้ไม่เข้าใจอะว่าหาความผิดให้เขาเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกคนพาลหาเรื่องมันไม่เป็นสุภาพบุรุษมันไม่แมนเลยอะคือดูแล้วมันเหมือนคนเขาเรียกอะไรอินเซนภาษาอังกฤษเนี่ยบ้ามันไม่มีความไม่มีกฎกติกามัน ทุเรศอ่ะบอกได้เลยว่าทุเรศมากๆอ่ะทำแบบนี้กำแพงวัด ไม่รู้ไปทำอะไรให้ ด้วยเงินสาธุชนที่เขามาทำบุญก่อร่างขึ้นมาเป็นบุญทุกอย่างทำ ในพื้นที่ของเขาเองประตูวัดก็ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้ใครแต่คุณก็หาเรื่องหาคดีมาได้สดๆร้อนๆเลยคืองงอ่ะคือมีคดีเข้าใจว่ามีคดีแต่คดีปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย มันไปโชว์ใครแล้วมันแบบ มันใช้ไม่ได้อ่ะคือคนดีเขาไม่ทำกันเอางี้แล้วกันคนดีเขาไม่ทำกันอ่ะเอางี้แล้วกันแปลกันเอาเองแล้วกันพูดไม่ค่อยจะถูก ไปดูเอาว่ามันใช่มันใช่สิ่งที่ควรไหมมี เอาป้ายไปติดห้ามโยกย้ายอันนี้คือของกลาง ของหลวงห้ามโยกย้ายบ้าไปแล้วมึงกำแพงวัดไม่ใช่ส้วมหลุมอย่างที่กูบอกมันไม่ใช่อ่ะมึงจะใครจะย้ายกำแพงวัดมันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้ามึงคิดว่ากลัวคนเขาจะมาย้ายของกลางเอาไปเก็บเลยเชิญไปเก็บไว้ที่สถานีมาเอาไปประตูวัดนะกำแพงวัดช่วยขุดแล้วเอาไปเก็บทีเผื่อเด็กมันไม่รู้ว่ามันเป็นเล่นน่ะแล้วของกลางมึงเสียหายไงเข้าใจปะ ก็เลยแบบว่าช่วย เก็บกูงงกับคดีเมืองไทยบอกได้เลยว่างงมากนะตำรวจไทยเอ้ยตำรวจไทยกูฝากไว้หน่อยนะแค่นี้นะ